ที่ถามว่าได้ได้ยินไหมครับได้ยินไหม
ได้ยินค่ะได้ยินค่ะ
อ่าผมจะเล่าประสบการณ์ผมให้ฟังนะ เรื่องนี้ย้อนไปประมาณ
ค่ะ
สามสิบปีนิดๆได้ ผมไปทางภาคอีสานนะครับผม
ค่ะ
ไปภาคอีสานแล้วผมก็ได้ไปวัดป่าแห่งหนึ่ง
ค่ะ
ไป
นะ
ไปเที่ยว ไปปฏิบัติธรรม นะครับ
ค่ะ
แล้ววัดเนี่ยเขามีศาลา ที่มีพระประธานซึ่งมีหยักไย่ มีฝุ่นจับเต็มเลย
ค่ะไม่มี
เป็นพระปูน
เพราะเขาไม่ทำความสะอาดเพราะที่มันอยู่ไม่ทำไง
ก็ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่มีคนทำความสะอาดเลยองค์นี้แปลกมาก จะว่าฝุ่นเยอะเร็ว
อืม
หรือยังไงผมก็ไม่รู้ ผมก็เลยไปถามคนที่เขาอยู่วัดเป็นอุบาสิกา
อ่า
ว่าเออผมจะขอทำความสะอาดได้ไหม
ค่ะ
มีอะไรผ้ามีไม้กวาดหรือมีอะไรเขาก็บอกว่า เดี๋ยวเขาต้องไปขออนุญาตไปถามพระอาจารย์ก่อน สุดท้ายเขาก็ไปตามมา พอผมเจอพระอาจารย์ผมก็กราบนมัสการท่านว่า หลวงพี่ครับ ผมเห็นพระแล้วผมรู้สึก ไม่สบายใจ ผมอยากจะทำให้ท่านสะอาด ท่านก็เอาได้เลยหนุ่มตอนนั้นผมยังเป็น ยังเรียนระดับปริญญาตรีแล้วผมไปเที่ยวทางอีสานนะ
ค่ะ
ท่านก็เลยนำไม้กวาด แล้วก็ผ้ามาให้ ผมก็ขออโหสิเพราะว่าเป็นไม้กวาดแต่แต่แต่พระท่านก็บอกว่าอันเนี้ยยังไม่ได้ใช้ นะ ไม่เป็นไร ผมก็จึงปัดฝุ่นแล้วก็มีผ้าชุบน้ำผมก็เช็ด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 จนสะอาด พอผมเช็ดสะอาดปุ๊บ ระหว่างที่กำลังจะ เตรียมตัวจะกลับและจะไปแล้ว ผมไปไม่นานที่วัดนี้ นะครับ มันจะมีแจกันอยู่สองแจกันวางอยู่หน้าพระประธานที่ผมก็ขยับไป มีเสียงดังกริ๊ง
ค่ะ
เหมือนมีอะไรอยู่ในแจกันแล้วก็หมุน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  ผมก็เอ้ยหูไม่ได้ฝาด อันนี้เสียงอะไร ด้วยความสงสัย ผมก็จึงยกแจกันขึ้นมาและเทดู มันมีอะไรอยู่ในนั้นรู้ไหมครับ
มีตังค์หรือเปล่า
เป็น ไม่ใช่เป็นก้อนกลมๆคล้ายๆประมาณเม็ดถั่วเขียว สีออกดำๆดำๆน้ำตาลน้ำตาลเข้มๆแต่ผมก็จำได้ว่าเอ้ยตอนแรกเราก็
อ่า อ่า ค่ะ
เช็คดูแล้วมันไม่มีอะไรเข้าใจเนาะ ผมก็เหมือนจะทำความสะอาดไปแล้วอะ
ค่ะเข้าใจ
ตอนนี้อยู่ดีๆมันมามีอะไรได้ยังไง
ค่ะ
ช่วงที่ผมไม่ได้สนใจผมก็ ผมก็เฉยๆ แต่ตอนนี้
มีคนเอามาใส่หรือเปล่าคะมีคนเอามาใส่หรือเปล่า
มีผมอยู่คนเดียวตรงนั้น
เอาบางทีเราเผลออ่ะบางทีมีคนแอบเข้ามาล่ะ
ไม่มีไม่มี เพราะว่าผมมองรอบๆแล้วมันไม่มีใครครับ แล้วเสียง
เขาแอบอยู่แถวนั้นล่ะ
ไม่ไม่ไม่มีคนแอบ เสียงที่ได้ยินเนี่ยมันไม่ใช่แค่ครั้งเดียว มันประมาณสองครั้งนะครับ
อ๋อ
พอมาอีกผมก็เอ้ยแปลกใจเป็นไปได้ไง ตอนนั้นน่าจะสักประมาณ ไม่ก่อนเที่ยงก็หลังเที่ยงประมาณช่วงเวลาประมาณนี้นะ ประมาณนี้
เที่ยงคืนเหรอเที่ยงคืนเหรอ
วันเที่ยงวันตอนเช้าเช้าหรือช่วงก่อนเที่ยง
อ่า
ผมจำเวลาไม่ได้แล้ว
แปดโมงเช้าแปดโมงเช้า
ไม่แน่ใจว่าเวลาเท่าไหร่มันนานมาก ผมก็ลืมลืมไปแล้ว
แปดโมงเช้าแล้วก็เที่ยงแล้วก็แล้วก็บ่ายๆดิฉันว่าไม่ใช่ผีหรอกค่ะดิฉันว่าคนสยบไปเลย
อ่า ก็ผม ผมบอกแล้วไงครับว่ามันไม่มีใครไงครับผม มีผมคนเดียว
อ่ะก็ก็พี่ไม่รู้ไงว่าเขาอยู่ตรงไหนอ่ะเขาแอบอยู่ตรงไหนอ่ะ
มันเป็นที่โล่งๆ ไม่มีใครแอบครับผม
อืมเป็นสิ่งที่ที่เป็นพิสูจน์ยากครับ
มันเป็น
เออ
ใช่ค่ะเรื่องนี้ใช่ค่ะดิฉันก็ไม่สยบ
คือคือคือขออนุญาตขออนุญาตอีกเรื่องอีกเรื่องนึงได้ไหมฮะคือเชื่อเรื่องเรื่องจิตอธิษฐานไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว ผมยังเล่าไม่จบครับผม
อ่าเรื่องนี้
ผมยังเล่าไม่จบ
ให้พี่เขาเล่าจบ
เอาครับต่อต่อ
รอแป๊บหนึ่ง
กันค่ะ
ต่อต่อ
ตอนนี้ปรากฏว่า ผมก็ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งทำไมทำไมแบตมันไม่ค่อยเข้า
เอาพี่เอาเอาเข้าเข้ามาเถอะเอาแอดมินเข้ามาเยอะๆ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ปรากฏว่าอย่างนี้
เขาจะได้รู้
พอคือคือบอกบอกคุณติ๋มก่อนนะว่า มันเป็นที่โล่งไม่มีที่แอบเลย เป็นศาลาโล่งๆ เข้าใจนะครับ
<laughs> พี่ไม่รู้อะไรบางทีก็อาจจะอยู่ตามพุ่มไม้ก็ได้ไม่รู้
พุ่มไม้อยู่ไกลครับ ไม่มีแถวนั้นครับผม
เอาพี่ไปอยู่ยังไงโล่งๆเลยเหรอ
อ่ะฟังต่อนะครับผม ตอนนี้ผมก็เลยบอกผู้หญิงที่เป็นอุบาสิกาว่า เอ้ย ผมเห็นในเนี้ย ใน ใน ในเนี้ยได้ยินเสียง และช่วงหนึ่งมันมีดอกบัวเสียบอยู่ ซึ่งเป็นดอกบัวซึ่งไม่ ไม่ ไม่แห้งมาก ไม่สดมากนะครับ
อ่า
เสียบไว้น่าจะไม่รู้กี่วันผมก็ไม่รู้นะ
อ่า
ไอเสียงกริ้งที่ได้ยินน่ะ
อ่า
ผมก็ เอ้ย มันอยู่ตรงไหนหรืออะไรยังไง มันเหมือนมีอะไรมาโดนจิตโดนใจให้ผมเนี่ย รับรู้ว่าอยู่ในดอกบัวแห้ง
พลอยเหรอ
ผมก็เลยถามอุบาสิกาว่า สามารถจะฉีกดูอะไรได้ไหม เขาก็บอกว่าเอาเลยแกะเลย
อ่า
ผมก็เลยแกะกีบออก ไอเสียงที่กิ้งกิ้งเมื่อกี้เนี่ย มันอยู่ในดอกบัวครับ
อืมจริงเหรอพี่ไม่ใช่หรอกมั้ง
พอผมถามอุบาสิกา เขาก็บอกผมว่า มีเป็นประจำ ที่วัดนี้ถ้ามีการบูชาด้วยดอกบัว มีเม็ด
อ้าว
เพชรพลอย ประมาณคล้ายๆเพชรพลอยเปรียบเปยนะ หรือเม็ดสีดำๆอะไรต่ออะไร
อ่า
เขาเจอประจำ และเขาก็เอาไปเก็บไว้เยอะแยะเลย ซึ่งตรงนี้
ทำไมบูชาพระไม่ใช้ดอกบัวล่ะ
ซึ่งตรงนี้ผมผมไม่เห็น เขาเล่าให้ผมฟัง
อืม อืม
นะครับ แต่ สิ่งที่มาตรงนี้ผมก็บอกพระอาจารย์ พระอาจารย์ก็มาผมว่าพระอาจารย์ เนี่ยผมเจออย่างเงี้ยคืออะไร ท่านก็บอกว่าไอ้หนุ่ม เขาจะให้หนุ่ม เอาไปสิ เป็นของดี แม่ผมสอนว่าถ้าไปวัด อย่าไปเอาอะไรมา เดี๋ยวจะบาปกรรม
อ่า อ่า
ผมก็เชื่อแม่ตั้งแต่เด็กๆจนโต ไม่เอา
อ่า
ผมก็เลย บอกว่าผมไม่เอาหรอกครับพระอาจารย์ ผมก็เลยให้ไว้ที่วัด พอตอนนี้
อ่า
ผมก็จะเดินออกจากวัดจะกลับแล้ว ผมก็กราบลาพระประธานบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรต่ออะไร
อ่า อ่า
ในขณะที่ผมเดินกลับ
อ่า
เชื่อกันไหมว่าขณะที่มือคนเราเดินเนี่ยมือก็จะแกว่งไปแกว่งมาใช่ไหมครับ
ใช่อ่ะ
ที่มือซ้ายผม ผมผมอธิษฐานอย่างนี้ก่อนว่าถ้าเกิดจะให้ผมจริงๆอ่ะ แน่จริงก็มาให้ที่มือเลยสิ
<laughs> คิดเหมือนดิฉันเลย
พอผมระหว่างเดิน มันมีก้อนอะไรบางอย่างมาอยู่ที่มือผม นะครับ
อ่า
ปกติพอเราโดนก้อนอะไรเนี่ยโดยธรรมชาติมนุษย์เนี่ยมันก็จะจับใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ผมก็กำ พอผมกำปุ๊บผมก็เลยเอาขึ้นมาดู
อ่า
พอผมแบมือปุ๊บ มันมีก้อนประมาณเม็ดถั่วเขียว อยู่ในมือ
ดำดำ
ซึ่งผมก็หมดสิ้นความสงสัย แล้วก็โอเค อันนี้เขาจะให้เราจริงๆผมก็ปลื้มขนลุก ปิติใจ แล้วก็ยกมืออธิษฐานสาธุ ผมมองไม่เห็นว่าใครเอามาให้ แต่สิ่งที่มาให้นี้มหัศจรรย์มาได้ยังไง
อ๋อเหมือนนี่เหมือนที่ฉันเจอเลยอ่ะ
อ่ะเล่าเลยผมเล่าจบแล้วครับจะเชื่อไม่เชื่อ
แต่ว่า
ก็แล้วแต่คน นะครับผมไม่ได้บังคับ
ดิฉันเอ่อดิฉันนะก็ถามว่า มันเชื่อไหมไปเจอที่หน้าห้องน้ำแล้วก็เอามาให้เพื่อนดู
อืม
เอาลองอธิษฐานดูซิว่าของแท้หรือของปลอม เพราะว่าดิฉันไปเจอที่หน้าห้องน้ำแต่ดิฉันก็ไม่เชื่อตั้งแต่วันนั้นมาแต่ว่าฉันก็เลยอยากจะมาแหย่เพื่อนเลยลองนี่นะลูกแก้วของแท้ป่าวะ มันเป็นลูกแก้วอะไรเหมือนลูกแก้วขายขนมเด็กเลยอ่ะ
อืม
ใครมาวางไว้วะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ดิฉันก็ไปขุดเอาที่หน้าห้องน้ำอยู่ๆก็เลยอธิษฐานว่าถ้ามันของจริงให้มันร้อนแต่ดิฉันก็ไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้นะเพราะพระพุทธเจ้าท่านสอนไว้ว่าไม่ให้งมงายสิ่งพวกนี้ดิฉันก็ไม่ค่อยเชื่อดิฉันก็พิจารณามาตลอดนะเออ สิ่งไหนที่เรารู้ทีนี้พี่ชายเขาบอกว่า พระเนี่ยลอยมา ลอยมาหาเขามาอยู่ที่สำนักเขาแล้วพี่พูดมาเนี่ยพี่ก็เหมือนจริงอะอยู่ที่นี่เลยนะเหมือนฤาษีอะเขามาขอไม้กวาดดิฉันไปกวาด สำนักสงฆ์เลยนะ
อืม
แล้วก็พี่พี่พูดมาเนี่ยเหมือนพี่อะมาอยู่อาศัยวัดอยู่สำนักสงฆ์ แล้วก็ มาขอไม้กวาดจะทำความสะอาดพระพุทธรูป แล้วก็ดิฉันไม่ไปทำเพราะว่าดิฉันไม่อยากไปยุ่งเกี่ยวและไม่อยากไปก้าวก่ายเพราะว่าพี่ชายเขาเป็นคนอยู่เขาก็ต้องดูแลใช่ไหม
อืม
ถูกไหม เพราะว่ายักษ์ใหญ่มันเต็มไปหมดเขาก็ต้องทำใช่ไหม
อืม
มันไม่ใช่เสียงอะไรเสียงมันพัดลมเลยอะ
เสียงดังไหม
เสียงมันพัดลม
เสียงดังมากไหม
เสียงดังมาก
ดังเลยอ่ะ
ดัง
อ่ะปิดละปิดละ
เสียงเหมือนพัดลมดิฉันเปิดใส่โทรศัพท์เลยอ่ะ
อ่ะคุยต่อ
ก็เนี่ยมันที่พี่พูดมาเนี่ยมันเหมือนอย่างสิ่งที่ฤาษีเข้ามาอาศัยอยู่ขออยู่ชั่วคราวแหละ เดี๋ยวก็ตอบให้คำตอบอะไรไม่ได้เพราะที่ที่พี่พูดมาเนี่ยมันเหมือนเป็นจริงกับฤาษีที่เข้ามาเข้ามานั่งหลอกดิฉันอยู่ เขาไปพูดอะไรต่อไม่ได้แต่ว่าพี่ไม่ได้ไปหลอกใครแต่ว่าฤาษีเขามาหลอกดิฉันนะ
อืม คือผมจะบอกว่า
แค่นั้นแหละก็เสิร์ฟแค่นั้นแหละ
ทุกๆเรื่องเนี่ยคุณติ๋มเนี่ย ถ้ามีความสงสัยอยู่เนี่ย เราต้องปฏิบัติไปรับรู้ไปรู้ไปเห็นด้วยตัวเองนะครับ
ไม่เอาอ่ะไม่เอาไม่ไม่อยากรู้ไม่อยากเห็นเพราะว่ามันให้แต่ความว่างเปล่าดีแล้วไม่อยากจะรู้ไม่อยากจะทราบเลยด้วย
อืม
จริงไหมล่ะถูกไหม
อ่ะ อ่ะขอขออนุญาตเล่าเล่าได้ไหมฮะจังหวะนี้
ขอ
เรื่องจิตอธิษฐานเนี่ย
เดี๋ยวฟังอีกนิดนึงผมจะบอกคุณติ๋มอีกนิดนึงว่า
อ่านะครับ ที่ผมเล่าให้ฟังว่าผมผมย้ายอ่าย้ายตาม
ถ้าเกิด เดี๋ยวเดี๋ยวคุณความสุขรอแป๊บหนึ่ง
ตามพ่อ
ถ้าเกิดคุณติ๋มอยากจะบรรลุเรื่องต่างๆเนี่ย
อ่าได้ครับได้
ให้ตัดวิจิกิจฉาความลังเลสงสัยออกจากจิตใจไปให้หมดนะครับผม
อุ้ยอุ้ยดิฉันไม่อิจฉาใครอ่ะอิจฉาใครอ่ะ
วิจิกิจฉาครับผมภาษาบาลีไม่ใช่อิจฉา
อ๋ออ๋ออ๋อขอขอโทษค่ะใช่ค่ะโอเคค่ะ
ความลังเลสงสัยครับผม
ขอโทษหมดแล้วค่ะหมดแล้วไม่มีแล้วไม่
เพราะว่า เพราะว่าถ้ายังมีความลังเลสงสัยอยู่ในดวงจิตจะไม่มีวันบรรลุครับผม
ก็เราไม่ปฏิบัติบรรลุไงก็มันมุทะลุอยู่เรื่อยมนุษย์อะแล้วเราจะไปเอาบรรลุเมื่อไหร่ถ้าเราไม่ใช่พระพุทธอรหันต์เนี่ยเรายังเป็นคนอยู่ใช่ไหมคะพี่เพราะฉะนั้นเราอย่าไปยุ่งเลยอย่าอย่าไปพูดคำว่าบรรลุเลย
อืม อันนี้อันนี้เป็นการปฏิบัติและทะลุใช่ไหมครับผม
<laughs> อันนี้ไม่รู้ค่ะไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ค่ะ คือยิ่งปฏิบัติยิ่งมาทำ
อ่าเขาเรียกว่า อย่างนี้เขาเรียกว่า
ไม่ใช่ค่ะ
โอเคโอเค
ทะลุ
ไม่ใช่
แป๊บนึงครับแป๊บนึง
ทะลุปุปะใช่ไหมครับผม
เออเอมินเอมินครับพอดีมีมีมีคนหนึ่งชื่ออะไรนะผมชัยหรือไงที่จะขอมาเล่านะแต่ก็ไม่ได้ขึ้นมาในในในกลุ่มเราตรงเนี้ยช่วยสังเกตหน่อยนะมันมีคนขอขึ้น ครับ แล้วก็เดี๋ยวผมขอเล่าเรื่องเนี้ยสุดท้ายเลย นะครับเรื่องจิต
ค่ะค่ะ
จิตอธิษฐาน อันนี้เป็นเรื่องที่ ผมคิดอยู่ตั้งนานแล้วว่าผมจะมาเล่าดีไหม
อ่ะ
คือจำได้ไหมฮะเหตุผลที่ผมต้องต้องย้ายตามพ่อ
เอาละ
จากจากอุตรดิตถ์
อ่า
แล้วมาที่
เออ
มาที่นครไทย นะฮะ ก็ตอนช่วงตอนตื่นมาตอนเช้าที่ย้ายของมาตอนนั้นสมัยนั้นนะ
อืม อืม
ก็ต้องเข้ามาทาง ถนน ดินแดงอะที่ท่าอากาศ เข้าที่ใกล้สุดแหละจากอุตรดิตถ์มานครไทยเนี่ยใกล้สุดแหละแต่ก็เลาะเลาะริมเขตเขต
ค่ะ ค่ะค่ะ
อ่าติดต่อจากประเทศลาวอ่ะ มันจะมาแบบทรมานหน่อย เหมือนตั้งแต่เช้าอีกถึงอีกวันหนึ่งอ่ะ
อ่า
อันนี้เล่าถึงความลำบากนิดนึงอ่าครับ
อ๋อ อ่า
เสร็จแล้วเราก็ถึงแล้ว แล้ว ช่วงนั้นเนี่ยคือมาถึงที่บ้านแล้วผมฝัน ฝันว่าผมได้ มอดรั้ว มอดรั้วเหมือนจริงมากเลยฮะมอดรั้วกลับ ไปทางหน้าบ้านที่ผมเช่าอยู่ฮะ แล้วผมได้กลับไปที่บ้าน ที่กลับ ที่อุตรดิตถ์ อุตรดิตถ์คือท่าอิฐ
อ่า
แล้วผมตื่นมาผมตกใจแล้วผมบอกว่า ผมอยากจะกลับไปอีกครั้งหนึ่ง ด้วยด้วยด้วยสิ่งด้วยความมีบารมี อ่าใกล้จบเลยใกล้จบนะ แล้วเหตุผลของผมก็คือตอนนั้นผมอย่างที่บอกอะผมเป็นตำรวจ สุดท้ายนะครับผมก็ได้อยู่ในชุดควบคุมฝูงชน ในวันหนึ่งเนี่ยเชื่อไหมฮะ
อ่า
สิ่งที่ผมได้อธิษฐานเนี่ย ได้ได้มีได้เป็นความจริงเนี่ย โดยทั้งชุดกองร้อยควบคุมฝูงชนของจังหวัดจังหวัดผมอะได้ไปดูแล
อืม
นางสาวยิ่งลักษณ์ที่ไป ที่ไป จังหวัดอุตรดิตถ์และผมได้ไป เชื่อไหมฮะ มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์นะฮะที่ผมได้กลับไปครั้งหนึ่งก็ คือที่วัด เกษม วัดเกษมแยกคลองโพ
อ่า อ่า
ตรงตรงตรงนั้นคือบ้านเก่าผมเลยเดินไปอีกนิดนึงผมก็พาลูกน้องไป
อ่า
ตอนนั้นผมร้อยโท ร้อยกว่าโท
อ่า
ผมก็พาลูกน้องผมไป หนึ่งคน หนึ่งคนแล้วก็ลูกน้องผมอีก
อ่า
ในชุดของผมจะมีทีม
เออ
บวชหมู่หนึ่งหมู่หนึ่งสิบคนผมก็ทิ้งไว้ก่อนทิ้งไว้ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมผมจำได้แล้วแต่เดี๋ยวเข้าไป
เออ อ่า
และเชื่อไหมสิ่งที่มันไม่เปลี่ยนแปลงก็คือหนึ่ง ในมุมวัดเนี่ยมีท่อเหมือนเดิมครับ แล้วก็แต่ที่ที่ไม่เปลี่ยนแปลงอย่างหนึ่งก็คือ บ้านด้านหลังขอบขอบวัดเกษมแล้วก็บ้าน ไอ้ตรง ท่อน้ำถังน้ำนะฮะถังท่อที่ยาวยาวใหญ่ ท่อที่สูบจากใต้ดินขึ้นมาเป็น เป็นน้ำประปาเพื่อส่งให้กับ บ้านที่เขาเช่าเมื่อก่อนบ้านพ่อผมเช่าอยู่ข้างใน
โอ้ที่พี่พูดนี้ที่พี่พูดนี้มันตรงกับประเด็นเหมือนที่บ้านหนูอยู่เนี่ย
อยู่สะพานอ่าอยู่ที่ไหนฮะ
อยู่ที่ไหนคะพี่อยู่ที่ไหน
ถ้า ผมผมเกิดที่ท่าอิฐเอ้ยผมเกิดที่ท่าอิฐจริงๆผมเกิดท่าอิฐ
อ๋ออยู่นนท์เหรอ
นครอ่า
อยู่นนท์เหรอ
อุตรดิตถ์อุตรดิตถ์ครับ
อุตรดิตถ์เหรอ
ใช่ครับ
ท่าอิฐก็เคยมีคนรู้จักนะท่าอิฐ
มีโรงหนังทองไพจิตร ใช่ตรงนั้นน่ะจะเป็นแบบอ่าสถานที่ คือคือที่ผมพูดตรงเนี้ยคือ ผมเคยขอว่าผมจะกลับไป แล้วแล้วไปอย่างไปแบบ คนที่มี อำนาจอ่ะคืออยากกลับไปเหมือนพ่อ แล้วผมก็ได้กลับไปจริงๆนั่นแหละคือสิ่งที่
อ๋ออันนี้ก็เหมือนที่ว่าพูดจะเล่าฟังนะคะโอเคอันนี้
ไปแล้ว ครับ
อันนี้เป็นแค่ว่าข่าว อ่าดิฉันก็เคยไปอยู่นะท่าอิฐอะไปอยู่คนคนหนึ่ง ที่เขาอะ หลอกเงินดิฉันมาตลอด แต่จะเอาความจริงว่าทำไมทำไมคนเราเกิดมา ทำไมต้องสวมหน้ากากเข้าหากัน ทำไมดิฉันศึกษาเกี่ยวกับที่จะเข้าเข้าชุมชนเข้ากับคน เพราะดิฉันเป็นคนที่ว่า เคยลำบากพ่อแม่ยากจนไม่เคยเห็นหน้าพ่อเลยซ้ำไปเกิดมา เกิดมาไม่เคยเห็นหน้าพ่อเลยซ้ำไปว่าพ่อคือใคร รู้แต่ว่าแม่เป็นคนกินเหล้าเมายา แล้วก็ดิฉันมีปัญหาเกี่ยวกับที่ว่า ทำไมเกิดมาต้องอาภัพทำไมต้องมีทำไมยากจนใช่ไหม จนดิฉันเนี่ย ก็เลยอยากจะศึกษาเกี่ยวกับรู้คนรู้ คนที่เข้ามาอยู่ใกล้ชิดเรา แต่ก็เป็นคนที่ไม่เชื่ออะไรง่ายๆนะแต่อาจจะ อาจจะใช้กลวิทยาอะไรนะใช้กุศลกุศลบะกุศโลบายหมายไม่ใช่ว่ากุศโลบายที่ใช้คำว่าไม่ใช่โกหกและหลอกลวงคือทำให้คนดีกัน ก็เลยอยากจะ อยากจะศึกษาเกี่ยวคำว่ากุศโลบายของพระพุทธเจ้า แต่ท่านไม่ได้โกหกนะถ้าโกหกก็ไปโกหกที่สิ่งที่ดีไม่ทะเลาะกัน ถ้าดิฉันปล้นชาติก็จะปล้นชาติให้ให้คนให้คนเขาได้อยู่ดีกินดีใช่ไหมเปรียบเทียบนะอันนี้ไม่ได้โจร คือดิฉันอยากจะรู้ว่าทำไมที่คุณพูดมาเนี่ย มันตรงประเด็นกับชีวิตที่คนกำลังเอามาล้อเลียน สยบไหมอ่ะสยบแค่นั้น ไม่พูดต่อเพราะมันเป็นสิ่งที่ไม่ออกจากชีวิตฉันเลย มันไม่ใช่ชีวิตจริงเลยที่ฉันไปอยู่
จริงๆจริงๆเป้าเป้าหมายคือผมจะเล่าเรื่องอ่า เขาเรียกว่าอะไร คือความตั้งใจแล้วก็ความสิ่งอธิษฐานผมอยากกลับไปที่เดิมอันเนี้ยนะ
เอออ๋อค่ะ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 
แต่ก็มีอยู่เท่านี้ ครับแต่ว่าเราไปแล้วไง
มันก็มีเท่านี้แหละค่ะใช่
พอเราไปแล้วเราก็ยังหวนคำนึงถึงว่าแต่ผมไปเจอคนทุกคนเขารู้จักหมดเลยนะ ผมโตถึงขนาดที่ผมไปตอนนั้นนะผมไปช่วงอายุ ประมาณปสามนะครับ แล้วเขาก็จำเราได้เพราะว่าเราเพราะว่าตอนนั้นแถวนั้นแหละคือเด็กเด็ก เล่นเที่ยวเล่นวิ่งเล่นแล้วก็ไปวิ่งในวัดแล้วก็
ชีวิตพี่ ชีวิตพี่น่ะเป็นชีวิตจริงชีวิตพี่เป็นของจริงแต่ของน้องมันเป็นของปลอม
ครับ ครับครับใช่อ่าผมมองอย่างนั้นก็ได้เพราะว่า
แค่นั้นแหละ สยบแค่นั้นแหละ
ครับเพราะว่าทุกอย่างมันก็คือสิ่งสมมุติทั้งหมดแต่ว่าแต่ว่าสิ่งที่เราทำ
สิ่งสมมุติทั้งหมดเลย
แล้วเราก็เราเอามาฝันเอามาคิดเนี่ย แล้วเราเราก็ยังยึดติดนี่แหละคือคือสิ่งที่เรายังกังวลแล้วก็ยึดติดได้อยู่
พี่พี่เราจะไปฝันทำไมอ่ะ เราจะไปฝันทำไมอ่ะตอนเนี้ยน้องมาอยู่ตรงเนี้ยน้องก็อยู่แบบคนยากจนน้องไม่ให้คนรู้ว่าน้องมีเงินเดือนกินไม่มีอะไรน้องก็มามาบุกเบิกบ้านน้องทำมั่งไม่ทำมั่ง
เออ
น้องไม่ไปยึดติดนะน้องอยู่แบบติดดินเลยนะ แต่น้องสิ่งที่ว่าสมมุติขึ้นมาน่ะมันเป็นสิ่งที่สมมติที่พี่พูดมาน่ะของพี่น่ะมันของจริง แต่ของน้องของปลอม
ครับครับ โอ้
อยากอยากจะลองใจคนว่าอยากจะลองใจคนว่า
โอเค
คนเราอะถ้าเราไม่มีเงินแต่กับเราไม่มีเวลาเรามีเงินเป็นยังไงคิดยังไง แค่นั้นแหละ มันก็จบแค่นั้นแหละ
เงิน กับการลองใจ โอ้ ผมมองว่ามันมันมันเทียบกันไม่ได้กับสิ่งที่ที่เราจะต้องรู้
ไม่ลองใจเขาว่าเขารักเราเขารักเราด้วยเงินหรือว่าเขารักเราด้วยความเป็นเพื่อน
ซึ้งนะ โอ้ย ผม ผมขอบอกนะฮะถ้าคนไหนก็ตามที่มีอำนาจมียศถาบรรดาศักดิ์เนี่ยเงินเนี่ยเขาไม่มองหรอกเขาจะมองในเรื่องของ
ใช่พี่ใช่
ของการพึ่งพาอาศัย
น้องก็บอกแล้วไงว่าน้องเป็นคนไม่มองเงินไง น้องเป็นคนไม่ใช่รอเงินไงน้องอยากจะหาเพื่อนแท้ไงว่าถ้าเขารักเงินเขาก็บางคนเขารักเงินเขาก็จะมาอยู่กับเราเพื่อเงิน ถ้าเขารักเราด้วยใจเขาก็จะมาแบบที่ว่ามาสร้าง มาสร้างสิ่งที่เราวางแผนเอาไว้ว่าเราจะสร้างอะไร ใช่ไหม
นี่ โอเคครับพี่
พี่ว่าถูกไหมล่ะ
อ่ะโอเคครับอาโทษทีเรียกอาครับ มีคนคนคนอื่นนะฮะมีนะ
โอ้
อ่ะ
ครับที่จะค่อยขึ้นมา
อานี่เอาเดี๋ยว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 อาเนี่ยอาเดี๋ยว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 ขอถามหน่อยเรื่องอาเนี่ย
อ่าครับครับ
เรื่องอาเรื่องน้าเนี่ย มีคนเรียกดิฉันอยู่ที่นี่นะ ทั้งทั้งที่ฉันไม่ได้เป็นน้องแม่เขานะ
อ๋อ ไม่เป็นไรครับอา ทหารตำรวจก็เรียกอาตลอดนะครับให้เกียรติกัน
โอเคค่ะค่ะค่ะ
ครับครับ
อ่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
เชิญคุณเอกคำสิงห์ขึ้นมาเล่าเรื่องผีได้เลยครับผมเชิญครับผม
พี่อยากเล่าเรื่องผีแล้วเราไม่ได้เล่าเรื่องผีเลยนะ